สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต คิดเคียงข้างทุกชีวิต กล้องวงจรปิดวาตาชิ คมจัดชัดจริง Canon Pixma มากกว่าภาพถ่ายคือความรู้สึกที่ส่งถึงกันได้
6 โมงเย็นวันนี้นะครับนายกรัฐมนตรีของรัสเซียครับดิมิทรี เมดเวเดฟนะครับจะเดินทางเยือนไทยอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็วันนี้จะเดินทางมาถึงเมืองไทยวาระสำคัญที่ทุกคนอยากรู้ก็คือว่ารัสเซียกับไทยจะคุยกันเรื่องอะไรการค้าการลงทุนจะมีด้วยไหมในช่วงเวลาที่รัสเซียโดนคว่ำบาตรแบบนี้การค้าระหว่างยุโรปก็ไม่ดีหรือเขาจะหันกลับมามอง Southeast Asia วันนี้พูดคุยกับบก.ธนงนะครับ การมาของนายกรัสเซีย
ครับ
ครั้งแรกในรอบ 25 ปีเอาดูนัยยะเนี่ยฮะ มันน่าจะสื่อนัยยะอะไรทางการเมืองบ้างไหมครับ
ครับถ้าดูในภาพกว้างนะครับนาย เมดเวเดฟนะครับนายกรัฐมนตรีเนี่ยมาพร้อมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเศรษฐกิจและก็การค้าเขาด้วยแสดงว่าเขาก็เน้น
ครับ การค้าพอสมควร
ทางด้านการค้าและก็ทางด้านทหารด้วยถึงแม้ว่าในประกาศเนี่ยจะไม่ได้พูดถึงเรื่องการทหารนะแต่ผมคิดว่าเรื่องการทหารน่าจะเป็นหรือว่าเรื่องความมั่นคงน่าจะ
ครับ
มีประเด็นที่สำคัญที่น่าจะมีการพูดคุยกัน
เอา
สังเกตดูภาพกว้างนะครับที่นายเมดเวเดฟเนี่ยมาเยือนครั้งนี้เนี่ย
เอา
Southeast Asia มาแค่2ประเทศเอง
มาไทยแล้วก็
มาเวียดนามก่อน
เวียดนาม
เมื่อวานนี้แล้วก็มาวันนี้มาไทยนะครับแต่ประเทศ
ครับ
Southeast Asia อื่นๆหรือว่าอาเซียนอื่นๆนี่ไม่ได้ไปเยือนเลย ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์มาเลใช่ไหมครับหรือว่าอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยเวลาผู้นำสังเกตดู
ครับ
เวลาโอบามามาเยือนอาเซียนทีหรือว่า
อ๋อ
อาเบะนายกญี่ปุ่นมาเยือนอาเซียนทีต้องเยือน 3-4 ประเทศใช่ไหม
ก็ต้องเอาประเทศที่ดูแล้วเศรษฐกิจใหญ่หน่อย
ต้องเก็บ หรือว่าจะ
หรือเป็นพี่ใหญ่
หรือต้องการที่จะเน้นความสัมพันธ์
ครับ
ให้มันดีขึ้นใช่ไหมครับแต่คราวนี้เนี่ยมาเลือกแค่2ประเทศเอง แสดงว่ารัสเซียก็มองแล้วล่ะว่าประเทศอื่นๆเนี่ยคงจะคบกับรัสเซียลำบากเนื่องจากว่า ทางด้านนโยบายการต่างประเทศความมั่นคงอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยอาจจะเน้นไปทางด้านสหรัฐอเมริกาและกลุ่มโลกตะวันตกมากแต่ส่วนของไทยเนี่ยอาจจะมีความ
ครับ ทำไมเขาเลือกเวียดนามกับไทยเท่านั้น
ก็แสดงหมายความว่าคือเวียดนามเนี่ยก็มีความสัมพันธ์กับรัสเซียในอดีต มา
ครับ
นานก็ตั้งแต่สงครามเวียดนามนะผมจำได้ที่เวียดนามเนี่ยรบกับสหรัฐอเมริกา
ฮะ
และก็ได้รับความช่วยเหลือทางด้านทหารทางด้านการเงินการเมืองอะไรทุกอย่างจากรัสเซีย
จากรัสเซีย ครับ
เดิมทีเวียดนามจะได้จากจีนบ้างแต่ว่าระยะหลังเนี่ยจะพึ่งพารัสเซียเป็นหลักแล้วก็ล่าสุดมานี้เวียดนามก็มีปัญหากับจีนมาก
แต่ไทยนะฮะเรา การเมืองเราก็ไม่ค่อยได้ยุ่งกับเขาเท่าไหร่การค้าการขายตัวเลขเราก็น้อยกว่าเทียบกับตลาดอื่นๆ
ครับ
ทำไมเขาถึงเลือกเราฮะ
ก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่สำคัญอย่างยิ่ง ในเชิงด้านจุดยุทธศาสตร์ในภูมิภาค
อ๋อที่ตั้งเราโอเค
ที่ตั้งของเราเอเชียนี้เพราะว่าสังเกตดูก่อนหน้าที่นายเมดเวเดฟจะมาเยือนเราเนี่ยรองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยมาเยือนก่อน
ครับ ครับ
พูดเรื่องทางความสัมพันธ์ทางทหาร
มาดูท่าทางท่าทีเอาไว้ก่อน
หลังจากนั้นมาเราก็ได้เห็นว่าเรือรบของรัสเซีย3ลำ
ครับ
นะมาเยือนสัตหีบ แม่เป็นประวัติศาสตร์เลย
มาแวะพอดีเลย
มาแวะพอดีเลยซึ่งก่อนหน้านี้เวลาเราจะได้ข่าวเนี่ยมีแต่เรือรบสหรัฐอเมริกาทั้งนั้นนะเรือดำน้ำสหรัฐอเมริกาเนี่ยอยู่ดีๆก็มาโผล่ในอ่าวไทยใช่ไหมครับแต่ว่าคราวนี้เราเริ่มมีมหาอำนาจอื่นๆมาแล้วก็ดูจีนก็เหมือนกัน
ครับ อ่า ครับ
ส่งฝูงรบเครื่องบินนะฮะมาที่บน6บ้านเราแถวดอนเมืองโดยมีนักขับเครื่องบินรบ
ครับ ผู้หญิง
ผู้หญิงด้วย
ลงมานี่ทุกคนตกใจเลยโอ้ผู้หญิงล้วนนี่
โอ้โหสุดยอดเลยใช่ไหมครับว่าร้ายจริงๆนะครับที่สามารถขับเครื่องบินได้ผู้หญิงรบเหมือนกับที่
ครับ
UAE เนี่ยเขาก็มีเครื่องนักขับเครื่องบินรบผู้หญิงแต่มันทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันก็สะท้อนว่ามหาอำนาจเนี่ยต่างต้องการได้ไทยเป็นพันธมิตรใช่ไหม
ครับ อืม
ไม่งั้นเขาจะมาทำไมแสดงว่าไทยเราค่อนข้างที่จะเนื้อหอมในระหว่างหมู่
ฮะ
มหาอำนาจซึ่งขณะนี้กำลังมีความขัดแย้งกันทางด้านความมั่นคงทางด้านทหารมากนะฮะทางรัสเซียในขณะนี้ถูกนาโต้เนี่ยปิดล้อมทางด้านยุโรปตะวันออก
ครับ ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นโปแลนด์เอสโตเนียนะครับแลตเวียลิทัวเนียลงมาข้างล่างก็มียูเครนใช่ไหมครับโรมาเนียบัลแกเรียประเทศเหล่านี้ต่างเข้า
ครับ
แนวโน้มนะครับเข้าเป็นสมาชิกของเนโต แล้วก็เนโตหรือว่าสหรัฐอเมริกาภายใต้การนำของสหรัฐอเมริกาก็ส่งทหารไปประชิดชายแดนรัสเซียปิดล้อมรัสเซียละมีการแซงชั่นคงจำได้ไหมจากวิกฤตของยูเครนเนี่ยมีการแซงชั่นทำไมรัสเซียไม่มีทางออก
ครับ ฮะ ครับ
ทำให้รัสเซียเนี่ยก็ต้องหันมาคบกับจีนมากยิ่งขึ้นหันมาคบกับกลุ่มประเทศบริกส์มากยิ่งขึ้นและก็หันมาคบกลุ่มประเทศในยูเรเซียหรือว่าเอเชียกลางรวมทั้ง
ครับ
Southeast Asia นี้ก็มีอยู่2ประเทศเองก็คือเวียดนาม
กับไทย
ซึ่งเป็นพันธมิตรพื้นเพเดิม
ครับ
แล้วก็กับประเทศไทยครับ
อย่างนี้เราจะต้องบริหารความเนื้อหอมของเรายังไงดีฮะรัสเซียก็สนใจจีนก็ชอบอเมริกาก็อยากได้เป็นพันธมิตรบริหารยังไงดีถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยตอนนี้เนื้อหอมมากเลยเดี๋ยวรถไฟชนกัน
<laughs> ครับก็ มันเป็นเขาเรียกว่าศิลปะทางด้านการทูต
ครับ
บอกไม่ได้นะครับว่าจะต้องทำอย่างไรคือผู้ที่ดูแลประเทศผู้ที่ดูแลนโยบายการต่างประเทศการเรื่องทางด้านความมั่นคงนะครับแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจทุกอย่างหมดเนี่ยจะต้องมีความแยบยลจะต้องมีความฉลาดลุ่มลึกจะต้องมีศิลปะในการบริหาร
อืม ครับ
ถ่วงดุล
คือคุยได้กับทุกคน
มหาอำนาจ คุยได้กับทุกคนโดยที่เราเนี่ยจะไม่ยอมให้แต่ละประเทศเนี่ยใช้เราเต็มที่
ครับ
เพื่อผลประโยชน์ของเขาเองเพราะว่าประเทศไทยอย่าลืม
อ๋อ
ก็อย่างที่บอกว่าทางยุโรปเนี่ยมีการปิดล้อมรัสเซียนี้ทางภูมิภาคเอเชียนี้สหรัฐอเมริกาก็ต้องการปิดล้อมจีนเหมือนกัน
ครับ ครับ
โดยใช้ฐานจากญี่ปุ่นเกาหลีใต้ใช่ไหมครับฟิลิปปินส์
อ่า
เคยใช้ต้องการใช้เวียดนามอยู่แต่เวียดนามเขาก็
ก็ยังไม่โอเค
พลิกไปพลิกมาเหมือนกันยอมให้สหรัฐอเมริกาใช้ฐานทัพเรือคัมรานเบย์นะฮะแต่ว่าท้ายสุดมาจะยอมหรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมฮะสิงคโปร์ก็เป็นฐานทัพของสหรัฐอเมริกาที่สำคัญอินโดนีเซียก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับสหรัฐอเมริกามาเลเซียช่องแคบมะละกาก็สหรัฐอเมริกาก็คุมอยู่ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็เหลือแต่ไทยกับเวียดนามเท่านั้นเองซึ่งทางรัสเซียหรือว่าทางจีนมองว่ายังพอที่จะเป็นพันธมิตรอยู่ขณะนี้ผมก็บอกว่าเราก็มีสัมพันธ์ที่ดีกับจีน
ครับ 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 ครับ
มากเราก็มีความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกาก็เป็น traditional ally หรือว่าเป็นพันธมิตรที่มีความสัมพันธ์มาพื้นเพเดิมมาตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2มาเพราะฉะนั้นเองจุดเนี้ยเป็นจุดที่สำคัญมากๆเลยที่เราจะต้องดำเนินทางการทูตที่สำคัญเพื่อให้ประเทศเนี่ยบอบช้ำ
ครับ ฮะ
เสียหายน้อยหรือว่าได้ประโยชน์มากที่สุดจากการที่มหาอำนาจเขาขัดแย้งกันโดยที่เราอยู่ตรงกลาง
ครับ
ครับ
เข้าทุกได้กับทุกคนคุยได้กับทุกกลุ่ม
ครับ
เอาคราวนี้คือในฝั่งการเมืองมาดูฝั่งเศรษฐกิจกันหน่อยเขาบอกว่าเราได้ประโยชน์ส่งออกรัสเซียไปค้าขายกับเขาตอนนี้ตัวเลขน้อยอยู่
ครับ ครับ
ถ้าอนาคตคุยได้รัสเซียตลาดฝั่งยุโรปตะวันออกไม่ได้ละ มาเอาไทยดีไหมมานำเข้าสินค้าจากไทยดีไหม
ครับ
อันนี้ต้องเจรจากันยังไงดีฮะ
ครับขณะนี้ตัวเลขการค้าระหว่างไทยกับรัสเซียปีหนึ่งตกประมาณ 4,000 ล้านเหรียญ
ครับ
ยังน้อยอยู่ตัวเลขของเวียดนามก็คล้ายๆพอๆกัน 4,000 ล้านเหรียญแล้วก็ทั้งสองประเทศเนี่ย ตั้งเป้าที่จะเพิ่มมูลค่าการค้าระหว่างกันให้ถึงหมื่นล้านเหรียญหรือประมาณ 300,000 กว่าล้านบาทภายในปี
ครับ
2000 ก็คือจากเนี้ย 5-6 ปีข้างหน้าเนี่ยจะเพิ่ม ตัวเลขทางการค้ากันประมาณเกือบ3เท่าตัว
โอ
นะครับเกือบ 3 เท่าตัวเพราะฉะนั้นเองก็ต้องมีการเซ็นสัญญาร่วมมือกันทางด้านต่างๆมาคราวนี้รู้สึกว่าจะมีการเซ็นสัญญาความร่วมมือกันระหว่าง2ประเทศนะประมาณ5ฉบับมีเอกชนมาร่วมเซ็นด้วยนะครับ
้ ครับ ก็เห็นบอกว่านายกรัสเซียมาคราวนี้พบทั้งนักธุรกิจไทย
ครับ
นักธุรกิจรัสเซียในไทยด้วย
ครับก็หลักๆก็คือจะเป็นความร่วมมือกันทางด้าน ทัวริซึมการท่องเที่ยว2เรื่องวัฒนธรรมและก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องพลังงาน
ครับ ครับ
ก็น่าสนใจดูซิว่าจะมีอะไรมา offer บ้างเพราะว่า
อ๋อคือรัสเซียส่งพลังงานไปยุโรปตะวันออกไม่ได้จะส่งมาบ้านเราอย่างนี้เหรอฮะ
รัสเซียเก่ง ไม่เชิงอาจจะให้ความรู้ความ เข้าใจเราทางด้านวิทยาการทางด้านเทคโนโลยีทางด้านพลังงานก็ได้อะไรทำนองนี้
อ๋อพัฒนาเขามีความรู้มาก่อนเรา
พัฒนาแล้วก็เห็นมีข่าวว่าอาจจะแลกเปลี่ยนกันนะครับหรือความรู้เรื่องทางด้านการเดินเรือ navigation technology ซึ่งรัสเซียเขาเก่งมากเรื่องทางด้านการเดินเรือ
อ๋อ ครับ
แล้วก็เรื่องทางด้านรถยนต์อาจจะมีการแลกเปลี่ยนเราจะเก่งรถยนต์กว่ารัสเซีย
ครับรัสเซียมาขอความรู้หน่อย
อันเนี้ย เราอาจจะ เรื่องรถยนต์เนี่ยเราอาจจะไปเขามากกว่าใช่ไหมครับแล้วก็เรื่อง
ครับ
aircraft manufacturing หรือว่าการผลิตเรื่องเครื่องบินด้วยเหมือนกัน
อืม
ซึ่งรัสเซียเขาเก่งคือรัสเซียเขาเก่งมีเทคโนโลยีสูงแต่เป็นเทคโนโลยีส่วนมากใช้ทางด้านความมั่นคงการทหาร
ครับ
แต่ว่าความรู้ความสามารถในการเพื่อจะผลิตเพื่อการบริโภค
อืม
เพื่อไปสู่ตลาดแมสหรือว่าตลาดผู้บริโภคเนี่ยรัสเซียเขาไม่เก่งเพราะฉะนั้นเองตอนนี้คือรัสเซียอยู่ในช่วงที่ เขากำลังปรับตัวเองอยู่นะครับเพราะว่าถูกแซงชั่นอยู่เพราะฉะนั้นเองเทคโนโลยีอะไรของเขาเนี่ยพยายามที่จะหันมาผลิตเพื่อการบริโภคภายในประเทศจะได้ไม่ต้องพึ่งพาการส่งออกเพราะว่าถูกแซงชั่นหมด
ครับ โอ้เพราะว่าตลาด เขาใหญ่พอสมควรฮะประเทศเขาใหญ่มาก
ประเทศใหญ่ แล้วก็ขนาด GDP เขาประมาณ2ล้านล้านเหรียญก็
ครับ
ของไทยเราประมาณ4แสนล้านของเขาก็ ใหญ่กว่าเราประมาณ 5 เท่าประมาณ5เท่าเศรษฐกิจของเขาใหญ่กว่าเรา5เท่าแต่ว่าก็ถือว่าเขาเป็นมหาอำนาจแต่ว่าเป็นมหาอำนาจที่
มากกว่าเราเยอะฮะ ครับ
เศรษฐกิจเล็กเศรษฐกิจเล็กดินแดนใหญ่พลังงานเยอะ
เทียบกับอเมริกาเทียบกับจีนก็
โอ้อเมริกาเศรษฐกิจประมาณ18 ล้านล้านเหรียญนะ
ยังห่างไกลกันอยู่
เขายังห่างไกลกับจีน กับสหรัฐอเมริกามากเพราะฉะนั้นเอง
ครับ
การมาครั้งนี้ถือว่าเป็นการกรุยทางกันแล้วกันนะครับว่าเพื่อที่จะ
ครับ
มุ่งการค้าลงมาทางด้านเขตยูเรเซียมุ่งการค้ากับกลุ่มบริกส์นะฮะบราซิลรัสเซียอินเดีย
ครับ
China แล้วก็แอฟริกาใต้แล้วก็มุ่งทางด้านการค้ากับกลุ่มประเทศ
ครับ
Southeast Asia โดย มีเวียดนามกับประเทศไทยเป็นเปิดร่องไว้ก่อน
ครับ
เป็นประเทศนำร่องไว้ก่อนและประเทศอื่นๆค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับ
เดี๋ยวค่อยต่อมาอีกทีหนึ่ง นี่แหละฮะเดี๋ยวติดตามกันนะครับพรุ่งนี้ครับน่าจะได้รู้กันนะครับวางระในการหารือระหว่างนายกรัฐมนตรีของไทยกับนายกรัฐมนตรีของรัสเซียนะครับจะมีประเด็นไหนบ้างที่น่าสนใจแล้วจะมีความสำคัญอย่างไรบ้างกับการค้าการขายและการเมืองในบ้านเรานะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาครับตามต่อกับ World News นะครับสหรัฐเขาบอกว่าตอนนี้เขาเตรียมจะเรียกร้องให้พลเมืองของสหรัฐนั้นเดินทางออกจากเยเมนจะเป็นอย่างไรช่วงหน้ากลับมากับ World News ครับ